สวัสดีครับพ่อพี่น้องนะผมวันนี้ครับกสิภาพี่น้องเบิ้งควายงามๆราคาดีเช่นเคยนะผม มีพาพี่น้องมาอยู่ที่คอกควายของพี่บีนะครับบ้านโนนสงเปือยอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับวันนี้พี่เพิ่นมีควายงามเปิดแล้วนะครับผมเป็นควายนุ่มรอ แล้วก็มีควายสาวท้องแรกแก่นะครับผมพี่ว่าทองเคยแก่แล้วมาเปิดในมื้อนี้เดี๋ยวสิเข้าไปสอบถามข้อมูลว่าพี่เพิ่นสิเปิดราคาอย่างไงนะผม สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีจ้า
วันนี้มีของงามฝ่ายแล้วเนาะ
จ้า
อายุ2ตัว
แม่นจ้า
เป็นควายหนุ่มกับควายสาวทองแรก
จ้าสาวท้องแรกท้องแก่แล้ว
เอาควายหนุ่มรอก่อนครับนี่มีซื้อป่ะครับนี่
เก่ามงคลจ้า
เก่ามงคลเป็นลูกชายของ
เก่าเจริญจ้า
เก่าเจริญ อันนี้ปีกี่เดือนครับนี่
จ้า ปี8 เดือนจ้า
ปี8 เดือนฟันน้ำนมครับหรือว่าไง
ฟันน้ำนมจ้าทียิดเลยจ้า
ฟันน้ำนมอยู่เนาะ สูงไรนะครับ
สูง142จ้า
142แล้ว มีเอกสารใบเกิดเพิ่น
นี่จ้า
เป็นลูกชายของเก่าเจริญ
เก่าเจริญ
นะครับผมสำหรับ เจ้าเก้ามงคลเนาะ
จ้า
นี่ครับข้อจริงที่เพิ่นเขียนไว้กับ30 พฤศจิกานะครับ63คือในใบเขียนไว้ชัดเจนเลยนะครับผมปี8 เดือนแล้ว
จ้า
สูง141เนาะ
จ้า จ้า
42มาเบิ่งความรอของเพิ่นนะครับพี่น้องครับนี่
รอแห้งรอก็ตัวเก่าอีก
นาคนละตัวเมื่อกี้เนาะคลิปให้เรากับลูกภูเขาไฟไปแล้ว
แมน แมน
แต่ว่าตัวนี้เป็นลูกของเก้าเจริญนะครับผมรอแห้งนะครับนาเขาขั้นซ้อน
จ้า
อัตลักษณ์นี่เด่น
แมนตาเด่นเลย
อัตลักษณ์นี่เด่นเลยครับผมตาแต้มใหญ่อ่องคอแข้งขาดี เบิ้งนะครับแข้งขาเพิ่นเล็บเพิ่น
ขาใหญ่
ปุ้ยตำหนิเนาะ
โยกดีจ้า
เขาเปิดซ่อนสวยนะครับ
คอ
นี่ครับแต่ว่าเนื้อหนังยังไม่เต็มนะผมยังไม่เต็มเพราะว่า
ว่าจ้ะขาดความสมบูรณ์แน่
เป็น ยังเป็นควายนุ่มอยู่
จ้ะ
นะครับผู้ใดที่ว่าตามหาพ่อคุ้มฝูงอนาคตนะครับผม
ไปเดินสนามได้เลยคุณจักหน่อย
คุณจากน้อยเนาะ
บ่อายคนดอก
นะครับผม
แมน
เบิ้งมาเบิ้งอันทะกันหมุนไปครับผม การเลือกควายผูต้องเบิ้งอันทะพร้อม
ใครดีจ้ะ
นะครับผม
ใครสวย
เบิ้งอันทะเพิ่นอันทะเสมอกันเนาะ
จ้ะ
อันทะใหญ่ดีหางเป็นพั่วยาวโคนหางใหญ่ มุ้ยตำเนียง
บ่มีจ้ะ
นะครับผมเบิ้งคอเพิ่นมีความหนาชัดเจน นะครับ
ยังขนเป็นควายในอยู่สีเหลืองอยู่เลย
เป็นควายนมฟันนมอยู่แต่ว่าโครงสร้างใหญ่
จ้ะ
นะครับไปเติมเต็มโครงสร้างเพิ่นเอานะครับเพราะว่าโครงสร้างเพิ่นใหญ่แล้ว
จ้ะ
ที่เหลือก็ น้ำเลี้ยงเนาะพันธุกรรมมาดีแล้ว
จ้ะ พันธุกรรมดีแล้วค่ะแต่น้ำเลี้ยง
สำหรับเจ้าเก้ามงคลลูกชายเก้าเจริญตัวนี้นะครับผมไว้ปี8 เดือนสูง142นี่เปิดไลน์นะครับ
120,000 บาทจ้ะ จ้ะ
120,000ต่อกันที่เขา
ต่ออะไรคือเก่าจ้ะ
อ่ะผู้ใดที่ว่าอยู่ใกล้ๆเขาเบิ่งตัวจริงกันก่อนได้เนาะ
จ้ะ
อยู่ไกลกะโทรมาต่อรองพูดคุยกันประกันตอนนี้ให้ทุกอย่าง
จ้ะ
บอกเบอร์
รับรองว่าผิดหวัง
ไว้ก่อนพี่
095-663-4190
นะครับเปิดตัวแรกไว้นุ่มรอเลยตัวนี้นะครับผม120,000เนาะ
จ้ะ
ต่อรองราคากันได้อ่ะเดี๋ยวเราเบิ้งตัวต่อไปกันนะครับผม มาเบิ้งนะครับตัวต่อไปกันนะครับเป็นควายสาวท้องแรกเนาะ
จ้ะ
ที่ว่าท้องแก่แล้ว
จ้ะ
อันนี้คือ ประกันท้อง 100%
ประกันทอง 100% จ้ะมีแต่ไก่สิออกแล้ว
เหลือแต่ชีคอด
จ้ะ
มีซื้อป่ะครับนี่
น้องปานวาดจ้ะ
น้องปันวาดเพิ่นเป็นสายใดพี่
สายอุทัยจ้ะ
สายอุทัยสูงไรครับนี่
137จ้ะ
137เนาะ
ประกัน136
ประกันไว้136
ตะกี้มันกระทรวงอยู่ทองมันแก่แล้วมันย้อนแล้ว
ทองแก่แล้วทองจะเดือนแล้วครับ
ทองได้9 เดือนป่ะจ้ะ
9 เดือนแล้วของพ่อเลยครับนี่
ของไอ้วิกเวิร์ดจ้ะ
บิ๊กเบิร์ดเนาะ ท้องแรกของบิ๊กเบิร์ดนะครับใกล้คลอดแล้วเดี๋ยวเบิ่งกำหนดคลอดเพิ่นก่อน กำหนดคลอดที่ในใบกับพฤศจิกาเนาะ
จ้ะ
พฤศจิกากับอีกเมื่อกี้เดือนนะครับก็อีกประมาณเดือน2 เดือน
เดือนกว่า
เดือนกว่านะครับเพราะว่าเบิ่งเขาจะให้เบิ่ง นมเบิ่งจิ้มเพิ่น มาบวมเริ่มบวมแน่แล้วนะครับผมมาเบิ่งหน้าตาเพิ่นก้อนนะครับสูงที่137อัตลักษณ์ชัดเจนเนาะ
จ้ะ
อัตลักษณ์ชัดเจน3อ่องผูกโบ
จ้ะ
นะครับตีนใหญ่ดี นะครับเบิ่งอ่างเพิ่นอ่างใหญ่ครับควายลูกแรกนะครับท้องควายสาวอยู่นะครับเบิ่งอ่างหลุดเนื้อหนังมาแล้ว นะครับสัวท้อง2ท้อง3ไปก็โครงสร้างใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเนาะ
จ้ะ
เล็บดีตีนใหญ่มาเบิ่งนมนะครับ เริ่มบวมเริ่มยังแน่แล้วนะครับผม
บวมแล้วจ้ะจิ้มกับบวม
นมก็เริ่มตั้งเต้าแล้วจิ้มก็บวมแล้ว นะครับเหลือแต่สิได้รุ่นลูกแรกนะครับของบิ๊กเบิร์ด ซึ่งก็เป็นอีกพ่อพันธุ์ตัวหนึงที่ระเบิดโครงสร้างอีกเนาะสำหรับลูกบิ๊กเบิร์ด
จ้ะ
นะครับสำหรับสาวท้องแรกตัวนี้นะครับน้องปันวาดสูง137ท้องไอ้แก่แล้วนะของบิ๊กเบิร์ดนี่เปิดรายนะพี่
125,000 บาทจ้ะ จ้ะ
125,000ตอนนี้เก่า
จ้ะ
นะครับผู้ใดที่ว่าอยากได้ไปพัฒนาสัมพันธ์กัน
จ้ะ
พร้อมที่จะได้กินน่องของบิ๊กเบิร์ดแล้ว
จ้ะเบิ่งความ
นะครับไปรุ่นเอา
จ้ะลูกใหญ่อยู่ดอก
นะครับ เ<laughs> บิ้งอ่างเพิ่นลงอย่างแล้วเนาะ
จ้ะ
เนื้อหนังดีอ่างดีนะครับผมเบิ้งเอา
แม่น
รอบอีกทีนึง
กล้วยอ่างมักส่งลูก
อ่ะเบิ้งเอานะครับนี่ให้พี่น้องเบิ้งรอบๆกันอีกทีนึงเพื่อบ่ได้มาเบิ้งตัวจริงกันนะครับรายละเอียดทุกส่วน อ่ะเช็คนมให้พี่น้องเบิ้งก่อน นะครับนมซีเต้านะครับผมควายสาว 125,000 บาทครับ
จ้ะ
ราคานี่ทองแก่ละพร้อมคลอด
จ้ะ
เอาบอกเบอร์อีกรอบนึงครับผม
095 6634190
มันนี่เปิดได้สองตัวเนาะ
จ้ะ
บ่ว่าจะเป็นลูกชายก็เลื่อนหันแล้วรอ120,000แล้วก็สาวท้องแรกตัวนี้
จ้ะ
125,000ตอนทุกตัว
จ้ะ
มีโลทรงให้
มีรถรับส่งจ้ะ
นะครับผมเอามักตัวใดก็โทรหาพี่บีโดยตรงเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับขันมีความงามราคาดีกสิภาพี่น้องเบิ้งมาชมกันเคยนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องในชาติพ่อเที่ยวไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ